เลขเด็ดมาริโอ้คอหวยยิ้ม งวดนี้มีเฮ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ กลายเป็นคลิปวิดีโอที่มีผู้คนในโลกออนไลน์ให้ความสนอกสนใจมากนะคะ แล้วก็ถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากสมาชิกผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่มีชื่อว่า แอท ไม บลิง อาร์มี่ อ่านผิดขออภัยนะคะ ได้โพสต์คลิปของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างมาริโอ้ เมาเร่อนะคะ ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำกองละครนะคะ โดยภายใต้คลิปได้มีแผงลอตเตอรี่ตั้งอยู่ข้างๆนะคะ ซึ่งมีเสียงคนบอกให้หนุ่มมาริโอหยิบล็อตเตอรี่ให้นะคะ โดยบอกว่าให้หนูหยิบเลยแล้วกัน ซึ่งหนุ่มมาริโอตอบกลับว่า หนูไม่มีดวงในด้านนี้นะแม่ ก่อนที่หนุ่มมาริโอจะเลือกเป็นเลข หยิบตัวนี้นะคะ หยิบล็อตเตอรี่สามสี่นะคะ และคนดังกล่าวก็หยิบล็อตเตอรี่ตามที่หนุ่มมาริโอบอกทันทีนะคะ นี่เลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเป็นสาธารณะนะคะ ต่างทำให้คอหวย คนที่ชอบลุ้นนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็น เข้ามาบอกว่าจะไปหาซื้อสามสี่กันอย่างคึกคักเลยนะคะ มาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายนะคะ บอกว่าต้องตามแน่นอนนะคะ บางคนก็บอกว่าเพิ่งฝันเห็นสามสี่สี่สามก็ว่ากันไปนะคะ นี่เลยนะคะ ทำให้คลิปดังกล่าวนี่ถูกแชร์ออกไปเยอะนะคะ และคนบอกว่าจะซื้อแน่นอนนะคะ สามสี่นะคะ งวดนี้เลขเด็ดมาริโอ้ เมาเร่อนะคะ สามสี่นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ